บาดแน่ ปางเมื่อปัดตาหน่อย มาเนาลงไปด้านเป็นไงเอ้ย โอ้ยเดนว่าไก่ในคมเกตบ้านไก่เพื่อนโมสหาย โสวาเต้าดับนาบบังว่าสิขึ้นเฮียน เพจึงเตือนนางแพงเพื่อประดับความลุ่ม สีบนโซมีทอง หลักที่เมื่อแล้วครั้งหนึ่งไม่ใช่ ผัวที่ตามบอดเป้าเลยได้คลอดลูกน้อยอยู่กลางแกงแหงมาคาบหนึ่ง ตามนางมาถึงบ้านอย่านางคานในนี้ต่อเจน ก็เลยเมาบอกน้องไอ้นางดอกกีดของ หนึ่ง มาดูลามอมน้องผู้ที่สื่อพันลายาหนึ่งยังโสตามาฟัง ปลาเพ นี้บาง หนึ่ง นางบ่เป็นเมียอายทำแนวไรมันของเนื้อลันลา คำว่าเมียเปรียบประดุจดังน้องอย่าแข็งกาดอกดาผัว อย่าทำตัวแข็งกาว่าจะหวานตันในมวล โรจักใจซ้ำนวลผัวไปไม้ลัดตอนดอกผ้าเขาเครื่องกิน หนึ่ง ตาตาเอ้ยโรไปเมื่อตลอดเตียน ดอกเทตำกันยำเก่งอย่าได้แข็งแข็งเสียงกระจมเลี้ยงไงเศร้ารู้จักเอากันบ้าน เฮียนสารดอกเงินคำไม่กำหอผัวพ่อหาเมียพ่อเมียนเตือนต้านบัดพาดเพลิง ลานางเอ้ยยามมานอนหัวห้องอย่าเจียงไหลผัวตน ให้เจ้าต่อยลงมา ระวังพอดีทวนวันพระเก็บดอกไม้สมมาตกเท่าคำเตือนมือ เศร้าเสียล่างดอกสวยเคียง ญาติพี่น้องเกิดมาโซดอกเห็นซานบูจักว่าจากขานกันข้าวข้าวเอินกินข้าว ไปเย็นคนอย่าไปเว้า นินทาขวนกันเบาเพื่อนคนอื่นเนื้อลันลา ข้าตั้งแต่เว้าเพื่อนโอ้ยงานบ้านกะส่วนเสีย เนี่ย ปัตตาเอ้ย โอ้ยลานางเอ้ยเพิ่นว่าเมียเมียนี่มีเมียดีเมียใด เมียจังไรกันเมียเปรตเมียก็เหตุก็เรื่อง กันเตียงโตดอกดาผัว เมียเปรียศาสตร์สัวดอกปล่อยแสงวงตระกูลเมียบ่คนหายันนะนอกใจผัวเขาเมียบ่เอาการบ้านงานบ่ทำอ่างแต่ว่าข้าลูกกะบ่ถูกกีดบ้านประจันหน้าดอกดาบ ปล่อยครอบครัวยังยงบ่ปรับปรุงตกแต่งเมียปากกาใจแข็งเมียปากแข็งหน้าด้านโอ้ยตามบ้านก็มากหลาย ละนางเอ้ยว่าแม่นอายเบาใส่ลายหรือว่าเพดอกเตือนตีเมียบ่ดีกะทมเทบ่เสียพังผัวเบาเมียเที่ยวกันบ้านเฮียนสั้นกะมากมี ละนางเอ้ยเมียมักห่างมักมีเมียบ่เกียดบ่คาน บ้านนางว่านี่ก็แห่งหลายแม่นบ่แม่ใหญ่เอ้ย นั่งอยู่นี่แม่นหมดละเพิ่นเป็นภรรยาสิดีต่อสามีนะแม่เนาะ อันหมู่ผัวนี่จ้างก็บ่ให้ได้เว้าหลายดอกว่าติ <laughs> อ้าวบ่แม่นได้เว้าใส่ลายหรือว่าเพเตือนเต ละนางเอ้ยเมียบ่ได้ทมเทกะบ่เสียฟังผัวเว้าเมียเที่ยวกันบ้านดอกเฮียนซ่านกะมากมีเมียมาค้างมากมีเมียบ่เกียดบ่คาน บ้านเฮานี่กะแม่นหลาย เมียยำเก่งผัวซ้อนพอปั่นไฟสุมขอนผัวเว้าแล้วนางกะเสือกเฮ็ดให้สมหน้าที่เมีย รับสามีและลูกเต้าให้คนย่องดอกเก้าเสือน เอาให้เพิ่นได้ก้าวเอิ้นว่าเมียเมียงแหวนตระกูลเมียทองคำทองดีดอกเพชรนินคนคาจะมาสาเดินลาปัตตานางเมีย พี่ ลานางเอ้ยให้เป็นเมียที่ดี ก็ดังคำพี่ว่าให้จำเขา ใจมา ใจมาโน โอ้ยโอ้ยน้อยเด้อเมียเอ้ย